สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะกับป๊อปคอร์นนะทุกคนวันนี้ก็มาในเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะทุกคนก็เล่นเกมนี้เป็นครั้งที่สองนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็คือมาในแบบงบน้อยทุนน้อยนะจ๊ะมากันที่ทุนสามร้อยบาทกันก่อนเลยทุกคนเอาไปสัก bet เท่าไหร่แปดบาทก่อนไหม เอาไปสักแบบแปดบาทชิวๆเนาะทุกคนอ่ะวันนี้เราก็มาแบบง่ายๆชิวๆสบายๆนะทุกคน อ่าเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคำเตือนคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำด้วย อ่ะทุกคนยังเงียบอยู่นะ ยังเงียบอยู่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังเงียบอยู่ กดเองดีไหมทุกคน ไปไงดี เออ กดเองแล้วค่อยมาหน่อย <laughs> เออ ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้กดเองน่ะ สวยมากครับโอ้โหเมื่อกี้ เนี่ย ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าอาจจะมีบ้างเวลาที่ตกใจอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนอ่า เก้าร้อยแปดสิบแปดบาทเมื่อกี้โอ้โหกดมาตั้งหลายทีไม่เข้าอ่ะเออกดเองดีกว่า กดเองดีกว่านะทุกคนอ้ามาแล้วป้าแบบนี้สี่ตัวมาแล้วปะสี่ตัวมาแล้วป้า นี่ไง ไปดิคูณแปดไปดิ หมุนกี่ครั้งอ่ะแปดครั้งคูณแปดใช่ปะ เออ ไปเลยครับ เล่นเกมนี้เป็นครั้งที่สองนะทุกคน เรามาดูกันที่สำหรับทุนสามร้อยบาท ทุนสามร้อยบาทไม่กะโหลกกะลานะแม่หรือเปล่าทำไมยังไม่มาล่ะ เออ เมื่อกี้ยังไม่มาเลยนะทุกคนแล้วตอนแรกกดเอออโต้อะมันไม่มาเลยอะทุกคน อยากแตกหนักๆเต็มๆแล้วอะขอหนักๆเต็มๆได้ปะ ห้านาทีปิดคลิปนะถ้าแตกห้านาทีปิดคลิปนะถ้าแตกก็คือห้านาทีปิดเลย ปิดเลยปิดเลยนะจ๊ะ ห้านาทีปิดเลยคูณสิบสี่แล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยชอบเกมนี้เพราะว่าอาหมวยน่ารักมากเลย ชอบเกมนี้เพราะว่าหมวยน่ารักเวอร์ เออ ไหลยาวๆได้ปะ ขอร้อง ขอร้อง สองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะจ๊ะเหลืออีกสามหมุนนะทุกคน เหลืออีกสามหมุนนะจ๊ะ เห็นไหมได้ทั้งหมุนแล้วก็ได้ทั้งคูณเพิ่มไปเรื่อยทุกคนเกมนี้ดีนะมันได้ตัวหมุนเพิ่มได้คูณเพิ่มด้วยนะทุกคนใครอยากจะตามก็คลิกลิงก์ได้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับเกมนี้ทุนสามร้อยบาทเข้า scatter เร็วมาก แต่แนะนำให้กดเองนะทุกคนเทคนิคพิเศษกับเกมนี้ก็คือกดเอง กดเองแล้วจะปัง <laughs> ทุกคนเห็นป้าเมื่อกี้กดเองอ่ะ กดเองนะทุกคนกดเองแตกไปเท่าไหร่เจ็ดร้อยนะจ๊ะแตกไปเจ็ดร้อยเออกดเองเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเลย อ่ะยี่สิบบาทอ๋อลอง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  auto ก็ได้เทอร์โบไปเลยปะ เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาเถอะ ไม่มานะทุกคน ลุ้นกันไปต่อคูณหกไปแล้วตัว scatter มันคูณด้วยนะทุกคน มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ้าวไหลคิวต่อนะคะแบบนี้ เออมาเยอะอะไรขนาดนี้ <laughs> ทุกคนมาห้าตัว เขาไม่หมุนหรอกำลังจะว่านึกว่าไม่หมุนฟรี เออเล่นครั้งที่สองก็ยังจะงงๆอยู่นะทุกคน ก็ยังงงๆอยู่ โอเคโอเคครับ <laughs> เขาเพิ่มให้ด้วยนะเพิ่มตัวหมุนให้ตลอดเลยอ่ะเลเวอร์ หมุนฟรีสองรอบแล้วนะทุกคนใครอยากจะตามก็ตามได้ในเกมนี้ครับ หมุนฟรีสองรอบแล้วโอ้โหพันสี่ร้อยสี่สิบบาทโห bet ยี่สิบก็ปังนะ bet ยี่สิบก็ปังนะ ว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวจะ bet แพงๆสักสิบหมุนแล้วก็จะไปแล้วทุกคนมาเล่นให้ดูเฉยๆนะเผื่อใครเหงาๆนะอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ รับรองป๊อปคอร์นก็คืออัปเดตคลิปให้ดูทุกวันนะคะฝากด้วยก็เป็นการฝาก ช่องน้องใหม่ด้วยนะทุกคน นี่ก็เพิ่งทำนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะสนุกสนานเหงาเหงาใครเหงาเหงาก็มาดูได้เพื่อความบันเทิงนะคะ เนี่ยมันหมุนนานนะทุกคนมันบวกตัวหมุนด้วยบวกคูณด้วยอ่ะ นี่ไงสวยครับ โอ้โหแตกแต่ละดอกต้องไปตำนะต้องไปตำแล้วนะ เกมนี้ต้องไปตำแล้วนะ ทุนสามร้อยนะทุกคน ทุนสามร้อยเท่านั้นเองนะจ๊ะ ทุนสามร้อยเออเอาไง เอาไง เออ สวยครับขอไอ้ตัวกล่องกล่องหรือเปล่าเขาเรียกกล่องหีบหีบ <laughs> ไม่มา ไม่มานะทุกคนถึงเรียกตัวอะไรอะหีบปะ อืมกดเองไปละ กดเองไปละ สวยครับอะไรต่ออีกไหมครับเออนี่ไงตัวเนี้ยที่เขาบอกนี่ไง ไห ไหผีหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> เก้าร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนอ่าขอตัวแบบ ขอแบบอ่าสี่พันหกขอแบบ เบ็ดเยอะๆสัก สักสิบหมุนนะ พอก่อน พอก่อนขอร้อง พอก่อนขอร้อง นี่ไง ยังไม่หยุด เอาละทุกคน เอาล่ะแตกอยู่นะ แตกอยู่นะ เออก็ ถ้างั้นก็ไปเราไปเกมใหม่กันเลยเราไปเกมหน้ากันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเพราะว่าเกมนี้ก็ทุนสามร้อยแตกมันเจ็ดพันบาทนะทุกคนน่าจะ พอสมควรแล้วนะก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเดี๋ยวไปเกมหน้าก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปเกมหน้ารอดูได้เลยรอชมได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย